แม่งวันนี้แม่งอากาศเย็นสบายดีว่ะมึงว่าไหม
แม่กูร้อนไอ้เหี้ยร้อนชิบหายเลยเนี่ย
ร้อนเหี้ยอะไรมึงดูกูใส่กางเกงขายาวมาเนี่ยกูหนาว
มึงดูเสื้อกูสิแม่ง
มึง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 ร้อนมึงมึงร้อนอยู่คนเดียวเนี่ยกูหนาวเนี่ย
โอ้
มึงดู
ร้อน
เฮ้ยไอ้เหี้ยมึงมีเกมมาใหม่ว่ะไอ้สัตว์
อะไร ไหนวะ
เนี่ย เฮ้ยเราเล่นแป๊บ
นี่กูไม่ชอบเกมอะไรเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงดูอ่ะแม่งอย่างมันเลยว่ะเหี้ย เอาเหี้ยมึงมึงไอ้สัตว์ทำไมมึงแหลกจังวะ
วะ เฮ้ยมึงจะโทษโทรศัพท์ดิ
ไอ้เหี้ยโทรศัพท์กากไอ้สัตว์เอา
ฝีมือกากหรือเปล่า
เอาไอ้เหี้ยเอาไอ้เหี้ยแม่งแบตหมดอีกเอาไอ้ชิบหาย เอ้ามี power bank ไหม
กูไม่มี
เอาไอ้สัตว์เอ้ย
มึงไม่เอามาล่ะโอ้
ทำไมกูจะได้เล่นวะเนี่ย เอา
เอามึงคิดเอา
เอา
บ้านมึงรวยอยู่ไม่ใช่นี่
ไอ้เหี้ยกูเห็นร้านขายโทรศัพท์ตรงนี้ว่ะ
ไหน
เนี่ยร้านขายโทรศัพท์กูเห็นตรงนี้ว่ะ
เออเออเห็นแล้วมึงเอาไงมึงจะซื้อเครื่องใหม่เลยนะ
เออ เออ
รวยเกินไอ้เหี้ยบางทีน่ะมึงซื้อ power bank ก็ได้มั้งน่ะ
เออก็ เนี่ยกูพกกูพกกูพกตังค์มาอย่างเยอะเลยเนี่ยคุณหญิงย่าให้มาไอ้เหี้ย
โอ้โหย
ก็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  แบบกูรวยเออช่วงนี้กูรวยแบบ
เออเออ เออมึงอยากซื้อก็ซื้อ
เออ
นะ
ใช่ไหม
เออ
ซื้ออะไรดีวะ
ไม่รู้ว่าไปดูเอา
เออ อะไรเนี่ย
สวัสดีค่ะคุณลูกค้าเชิญนั่งก่อนค่ะ
โอ้แม่งเก้าอี้กูยังไกล
ครับ
สนใจเครื่องไหนบ้างคะ
คุณลองแนะนำผมมาดูครับ
นี่นะคะเครื่องแรก Viva
ครับ
สีเหมือนกาแล็กซี่ค่ะ กล้องสวยด้วยค่ะ
โอ้ครับก็สวยครับมีเครื่องอื่นไหมครับ
นี่ค่ะเครื่องที่สอง โอป้าสีแดงแรงฤทธิ์เหมาะสำหรับคุณผู้หญิงค่ะ
เออสวยมันเหมือนกันนะเนี่ยครับ แต่ว่า ผมว่ามันยังไม่ใช่อะครับมีเครื่องอื่นไหมครับ
นี่นะคะเครื่องนี้นะคะเป็นพังพรนะคะ
ครับ
ทำมาจากประเทศออสเตรเลียเลยนะคะ
โอ้โหสุดยอดมากเลยครับ
อันนี้นะคะมันดีมากเลยค่ะแต่ว่าหน้าจอมันจะเล็กมากแล้วคุณลูกค้าอยากเอาไปเล่นเกมอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะเล่นเกมไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่ลูกค้าลองจับดูได้ค่ะ
จริง มันสวยมากเลยนะครับแต่ว่ามันมันเล็กเหมือนที่คุณว่าเลยอะครับเก็บไว้เลยครับ
ใช่ขอบคุณค่ะอันนี้นะคะต่อไปเป็นเครื่องซัมซุงนะคะซัมซุงนี่ก็ดีเหมือนกันนะคะดูสิคะมีกล้องทั้งหมดสี่ตัวเลยนะคะ
ครับ ครับผม
ดีไซน์ออกมานี่เก๋มากค่ะเก๋ไก๋สไลเดอร์นะคะ
โอ้โหสวยมากเลยครับ
ส่วนข้างหน้านะคะหน้าจอก็จะใหญ่ประมาณนี้ค่ะมันก็จะใหญ่อยู่แต่เวลาเล่นเกมมันก็จะฝืดๆหน่อยนะคะเพราะว่าราคามันถูกนะคะ เหมาะสำหรับที่แบบเราใช้โทรอย่างเดียวค่ะ
โอ้ครับ ครับแล้วแล้วขอจับดูนะครับ แล้วถูกนี่ราคากี่บาทครับ
ถูกนี่จะประมาณเจ็ดหมื่นนะคะ
โอ้โหครับเก็บไว้เลยครับถูกคุณเหรอครับเนี่ย
ใช่ค่ะอันนี้นะคะต่อไปนะคะรุ่นนี้นะคะเราแนะนำเลยนะคะก็ชื่อรุ่นขำเว่ยนะคะ
ครับ โอ้โหสุดยอดมากเลยครับ
นี่นะคะเราแบบข้างหลังนี่คุณจะเห็นว่ามันเหมือนกาแล็กซี่นะคะ
ครับ
เพราะว่าเราดีไซน์มาจากกาแล็กซี่ของจริงเลยนะคะเอาโทรศัพท์ขึ้นเครื่องไปนะคะโอ้โหไปเทียบกับกาแล็กซี่แบบนี้เลยนะคะ
ครับ โอ้โหสุดยอดมากเลยครับ
ข้างหน้านี่นะคะก็จะแบบหน้าจอเต็มเลยนะคะ
อืม
เก๋ไก๋มากเลยนะคะอันนี้เราผลิตมาจากกระจกที่แบบเคลือบเงาโดยเฉพาะเลยนะคะ
ครับ
เอามาจากดาวเนปจูนเลยนะคะเนี่ย
เอามายังไงครับ
เอามาไงก็คือขึ้นไปนะคะมียานอวกาศขึ้นไปขึ้นไปปุ๊บเก็บมาดึงมาแล้ว แล้วก็เอามาทำค่ะ
โอ้โหน่าสนใจมากนะครับเทคโนโลยีใหม่นะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ ลองจับดูค่ะ
โอ้โหลื่นมากเลยคุณว่าไงเฮ้ยคุณว่าลื่นไหมลองจับดู
เออมันก็ได้อยู่นะ
เออไม่โอ้โหสวยมาก
สีก็ สวยอยู่
มีมีอันอื่นไหมครับมีแบบสรรพคุณอื่นไหมครับ
เรารับประกัน เรารับประกันเลยนะคะ อันนี้นะคะ รับประกัน
ครับ
ห้าพัน ปีนะคะ
ครับ
ถึงลูกค้าตายไปก็ยังใช้ได้นะคะ
โอ้โหสุดยอดมากเลยครับ
ใช่ค่ะ เราชาร์จแบตนะคะ ใช้แบตแค่สองวินาทีเลยค่ะ
ครับ เต็มใช่ไหมครับ
ระเบิดเลยค่ะ
โอ้โหครับ
อุ๊ยล้อเล่นนะคะก็คือชาร์จแบตสองวินาทีคือเต็ม
ครับผม
แต่ถ้าชาร์จสามวินาทีขึ้นนี่คือแตกค่ะระเบิด อุ๊ย
ครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่คือมันก็จะเต็มเหมือนเดิมนั่นแหละค่ะ แต่เรา
ใช่ครับ
ไม่อยากให้มันเปลืองไฟฟ้าที่เราซื้อมาจากประเทศลาวนะคะ ประเทศไทยไม่สามารถผลิตขึ้นมาเองได้อะค่ะไฟฟ้า
ใช่ครับโอ้ครับ
นั่นแหละค่ะประหยัดพลังงานช่วยรัฐบาลไทยด้วยนะคะ
โอ้ครับแล้ว
คุณลูกค้าสนใจไหมคะ
ราคากี่บาทครับเนี่ย
ราคาประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเลยค่ะ
โอ้โหถูกมากเลยครับ
ใช่ค่ะ
มีของแถมไหมครับเนี่ย
ของแถมก็จะเป็นเคสโทรศัพท์นะคะเลือกได้เลยค่ะ
โอ้โหเคสสวยมากเลยครับผมผมต้องเอาแล้ว
โอเค
ผมขอผมขออันนี้นะครับเคส
อันนี้โอเคค่ะ อันนี้ก็สีชมพูหวานแหววนะคะ เคสนี่ก็ทำมาจากหนังสัตว์นะคะ หนังจิงโจ้จากออสเตรเลียนะคะ
ครับ
นี่ค่ะก็ทำมาพร้อมกับเครื่องนี้แล้วค่ะ
โอ้โหสุดยอดมากเลยครับ
ใช้หนังจิงโจ้ทำค่ะ
อือหือมันต้องครับทั้งหมดกี่บาทครับ
ทั้งหมดก็ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะ
เฮ้ยลืมกระเป๋าตังค์มาวะ
เอาใส่กล่องหน่อยเพื่อน
เฮ้ยกูลืมตังค์กูยืมตังค์หน่อยมีไหม
มึงซื้อโทรศัพท์มึงไม่เอาตังค์มาเลยนะ
เอาใส่
โอ้กูลืมให้ไงเดี๋ยวกูให้คุณหญิงย่าโอนให้มึงคืนก็ได้
โอ้เออเออเออ
มึงไม่ต้องน้อยใจกูขนาดนั้นก็ได้เพื่อน
ดอกดอกเบี้ยสี่จุดสองนะเพื่อน
อ่ะ
อ๋อนี่ค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ
ครับ
ขอให้เจริญรุ่งเรืองทางการงานค่ะ เจริญพรค่ะ
ครับผม
อ่า
Two thousand years later.
นี่คุณโทรศัพท์ที่ผมซื้อไปเมื่อวานเนี่ยมันมีปัญหารู้ไหมเนี่ยคุณเห็นปุ่มนี้ไหมมันหลุดเนี่ยคุณจะรับผิดชอบอะไรให้ผม
อ้าวรู้จักกันด้วยเหรอคะ
เอาคุณพูดอย่างนี้ได้ยังไงอ่ะคุณขายให้ผมอยู่เมื่อวาน
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่ะคุณลูกค้าคุณลูกค้าแบบไปจูนสมองมาใหม่นะคะ เราไม่เคยรู้จักกันมาก่อน
ทำไมคุณพูดแบบนี้
อ้าวแล้วทำไมคุณทำแบบนี้ล่ะคะ ฉันไม่ได้ขายให้คุณนะคะ
ผมฟ้องคุณได้น่ะ
ฟ้องเลยค่ะตามสะดวก
เฮ้ยคุณจำไว้น่ะ
ฉันก็จะฟ้องคุณกลับเหมือนกันนะคะข้อหาหมิ่นประมาทนะคะ
คุณจะฟ้องอะไรผม หมิ่นประมาทอะไรผมซื้อจากคุณเมื่อวาน
หมิ่นประมาทแบบ มากล่าวหากันทั่วแบบไปทั่วแบบนี้ไม่ได้นะคะ
คุณจำไว้นะผมฟ้องคุณแน่
อุ้ยรอเลยค่ะ ฉันจะนั่งรอแบบนั่งสมาธิรอเลยค่ะ
เออได้ก่อนกูจะโทรหาใครได้วะกูโดนโกงมา
โทรหาไอก็ได้นะไอมีความรู้เรื่องพวกนี้อยู่
เออวะเบอร์ไหนวะเบอร์นี้ใช่ไหมวะ
ลงอีกนิดนึงเออวันนี้แหละ
เออฮัลโหลไอกูโดนโกงมาวะมึงช่วยกูหน่อยมีอะไรแนะนำกูไหมคือกูโดนโกงโทรศัพท์อะโทรศัพท์แม่งพังเว้ยซื้อมาเมื่อวานเนี่ยเฮียแล้วแม่งร้านแม่งโกงกูไอ้สัส
นนท์แกต้องใจเย็นนะแกต้องไปร้องเรียนที่สำนักงานคณะกรรมการการคุ้มครองผู้บริโภค ศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติแปดสิบพรรษา อาคารบีชั้นห้าถนนแจ้งวัฒนะ หรือถ้าแกจะโทรแกก็โทรไปที่หนึ่งห้าหก ถ้าแกอยู่ต่างจังหวัดแกก็ไปร้องเรียนที่คณะอนุกรรมการการคุ้มครองผู้บริโภคประจำจังหวัด ที่ศาลากลางจังหวัดทุกจังหวัด หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับสินค้าและบริการนั้นให้ดำเนินการช่วยเหลือ